กำลังขึ้นเขาไปน้ำตกทรายขาวกันนะครับว่าตอนนี้เราก็เดินทางไปตั้งแต่เช้าเลยครับ บรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับ ก็มีต้นไม้นะครับ มีภูเขาน่าไปเที่ยวมากครับ บรรยากาศดีมาก อากาศตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่าเราไปกันช่วงเช้านะครับ ใกล้นะครับเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
เลยเหรอ
ก็จะมีประตูให้ซื้อบัตรเข้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะครับ
จ่ายตัง ครับผม
ครับผู้ใหญ่กี่คนครับ
สี่คน
โอ้ย
อ๋อ
สี่คนเหรอ
สี่คน
และเด็กกี่คนครับ
ใครเป็นเด็กบ้าง สี่คน
กินกับเด็กดีกว่า
คน
กำนันมีไหม
กำนันเป็น1 2 3 4 4 คน110 บาทไป
110 บาทลดได้ไหมครับ
ลดไม่ได้ครับผม
นี่ได้
แป๊บนึงนะ
ครับผม ที่นี้เหรอ
หลังจากที่เราซื้อบัตรเข้าอุทยานแล้วนะครับ ก็ขับรถไปขึ้นที่ลานจอดรถนะครับที่เจ้าหน้าที่
ไม่ใช่สถานที่สองจะไม่สถานที่
เตรียมไว้นะครับ เราไปจอดรถกันที่สถานีจอดรถที่3นะครับ ก็เป็นจุดที่ใกล้ที่สุด ก็หลังจากจอดรถเสร็จแล้วก็ต้องเดินเท้านะครับ เดินเท้าเข้าไปที่น้ำตกนะครับ ก็หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงอาหารนะครับ มีขายอาหารขายเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็จุดแวะพักทานอาหารได้นะครับนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ร่มรื่นดี อากาศตอนนี้ก็ยังไม่ร้อนมากนักครับ ก็น่าไปเที่ยวช่วงนี้ครับ นี่เราก็เดินเข้ามาด้านในอุทยานแล้วนะครับ หลังจากที่ฝากของกินอะไรที่ไม่สามารถพาเข้ามาด้านในได้ก็เดินเข้ามาด้านในก็จะมีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เพราะเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับนี่ครับก็มีเด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ มีการจับปลาด้วย ในส่วนที่เราอยู่ก็เป็นชั้นล่างสุดนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนนะครับ ก็เล่นอยู่ด้านล่างนี้ ครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ